สวัสดีเพื่อนๆผมเข้มนะครับผมก็ห่างหายไปนานนะครับจากช่องนะครับผมก็ไม่ได้โพสต์คลิปนานพอสมควรนะก็พอดีไปเที่ยวอินเดียมาครับเป็น 10 กว่าวันเลยนะครับผมแล้วก็ได้ทำคลิปอินเดียเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็ มีงานที่ต้องสะสางหลังจากทริปอินเดียค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับทั้ง งานเก่าๆทั้งกลับบ้านต่างจังหวัดเลือกตั้งอะไรเงี้ยก็โอเคตอนนี้ก็เสร็จครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ได้เวลา อันดีนะครับผมที่จะมาทำช่อง YouTube กันต่อนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทักมาถามเกี่ยวกับ Effect Transition ต่างๆเนี่ยวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของ Effect แล้วก็ Transition ที่ผมช่วงหลังๆเนี่ยผมค่อนข้างใช้บ่อยนะครับผมก็คือผมจะเรียกว่า Effect Overlay แล้วกันเนาะ Overlay Transition แล้วก็ Overlay Effect แล้วกันนะครับ โอเคผมสำหรับเอฟเฟกแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำวันนี้จะเป็นในเรื่องของ เอฟเฟก overlay นะครับก็คือจะเอามาใช้เป็นเอฟเฟกเอาไว้สำหรับการทำ transition เนาะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นคลิปที่1เนาะอันนี้เป็นคลิปที่2นะครับผมคือช่วงระหว่างรอยต่อคลิปที่1เนี่ยเดี๋ยวผมขอขยายหน่อยโอเค คือช่วงระหว่างรอยต่อคลิปที่1ก็คือด้านซ้ายมือตรงนี้นะ กับช่วงระหว่างรอยต่อคลิป ที่2ที่2อันนี้คือคลิปที่2นะครับผมอันนี้คือคลิปที่1นะ คลิปที่2นะครับก็คือช่วงระหว่างรอยต่อเนี่ยผมก็จะเอาคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเอามาใส่คือเป็นคลิปอะไรก็ได้แหละคือแล้วแต่เราเนาะคือเอามาใส่ระหว่างตรงกึ่งกลางนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมขอซูม โอเค คือเอามาใส่ระหว่างตรงกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางของคลิปวิดีโอที่1แล้วก็คลิปวิดีโอที่2เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปไอ้ตรงกึ่งกลางเนี่ยมันเป็นคลิปหน้าตาแบบไหนนะครับ โอเคคลิปกึ่งกลางของผมก็จะเป็นคลิป ที่ Palace ตรงที่เมืองอินเดียนะครับผมตอนกลางคืนเนาะผมก็จะเอาคลิปตรงเนี้ยสักประมาณไม่ถึง1วิเอามาใส่ตรงระหว่างตรงกึ่งกลางนะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวผมขอ delete ไปก่อนขั้นตอนการใช้เนี่ยให้เรานะครับทำการเอาคลิปนะครับที่เราต้องการเอามาใส่ตรงกลางนะครับผมเอามาใส่ระหว่าง รอยต่อของคลิปที่1แล้วก็คลิปที่2เนาะ เอามาวางไว้ครับผมพอเราเอามาวางระหว่างกึ่งกลางปุ๊บ ทีนี้นะครับให้เรานะครับไปเลือก คลิกไปที่คลิปนี้นะคลิปที่มันเป็นรอยต่อระหว่างกึ่งกลางนะครับผมแล้วก็ไปที่ตรง Effect Control นะครับ Effect Control นะ ถ้าใครหน้าตาไม่ใช่แบบนี้แล้วก็หาไม่เจอเนี่ยลองไปที่ตรง Editing ก็ได้นะครับ Editing นะ หรือ Effect ก็ได้นะครับ ไปที่ Editing แล้วกันจะได้มันเหมือนกันแล้วกันเนาะ ไปที่ Editing นะครับผมจากนั้น ตรงด้านบนซ้ายมือเนี่ยพวกมันจะสังเกตแถบเนาะที่มันเขียนว่า Effect Control นะครับทีนี้ตรง Blend Mode เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นเขียนว่า normal อยู่นะครับตรงเนี้ย normal เนาะคือถ้าเป็น normal เนี่ยมันก็จะ เห็นไหมครับอันนี้คือคลิปที่1นะครับแล้วก็อันนี้เป็นคลิประหว่างรอยต่อเนาะทีเนี้ยสมมุติถ้า blend mode เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเป็น normal อยู่ใช่ไหมครับคือเวลามันเป็น normal เนี่ยมันก็จะทึบเลยคือมันก็จะเห็นเป็นคลิป ไอ้ตรงคลิป ตรงเนี้ยคือเต็มๆเลยนะครับผมคือมันจะไม่สามารถที่จะเห็นคลิปด้านล่างทั้ง2คลิปตรงนี้ได้เนาะ ทีนี้ให้เรานะครับทำการเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนตรง blend mode ตรงเนี้ยจากเดิมที่มันเป็น normal นะครับเปลี่ยนให้มันเป็น overlay นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น overlay ปุ๊บมันจะสังเกตเห็นเนาะว่าเห็นไหมครับรูปปราสาทเนี่ยมันก็จะ มา blend หรือว่ามารวมกับคลิปที่อยู่ด้านล่างของคลิปอันนี้แล้วนะครับผมคลิปด้านล่างอันนี้เนาะ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้คือจริงๆตรง blend mode เนี่ยมันมีอยู่หลายรูปแบบนะครับผมสำหรับการทำ overlay เนาะตรง blend mode ตรงนี้นะครับก็มี overlay มี soft light มี hard light อะไรก็ มีสกรีนที่ผมใช้แบบก็มีสกรีนก็คือแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับผมเราลองปรับดูตามความชอบแล้วกันนะครับสำหรับตัว blend mode ตรงนี้เนาะเราลองเลือกดูตามใจชอบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการใช้ ตัว Effect Overlay นะครับสำหรับการทำ Transition เนาะ โอเคครับผมก็ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันบ้างนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นการทำ เอฟเฟกต์ blend mode เหมือนกันแหละ แต่คือ blend mode อันเนี้ยผมจะไม่ได้ใช้สำหรับตัว transition เนาะก็คือ blend mode อันเนี้ย ผมจะใช้เอาไว้สำหรับ แค่ overlay ของคลิปนะครับ ให้มันเป็นแบบเหมือนเป็นภาพซ้อนกันทั้ง2อันนะครับผมเผื่อใครจะเอาไปใช้ ในคลิปตัวเองได้นะครับผม เป็นแบบนี้เนาะคือไม่ได้เอาเป็น transition แบบเดิม คือแบบเดิมเนี่ยอันนี้คืออันเก่าที่ผมสอนไปเนาะคือมันก็จะเป็นเอาไว้แบบเชื่อมต่อระหว่างเห็นไหมครับเชื่อมรอยต่อเนาะเป็น transition นะครับ อันนี้เป็น transition รอยต่อ โอเค แต่เนี้ยอันนี้คือจะเป็นเอาไว้ overlay ด้านบนคลิปของเราเฉยๆนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ เท่ๆนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับผมก็เหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างครับผมก็คือเอาคลิป เดี๋ยวผมขอเอาคลิปนี้ออกก่อนนะ คือถ้าผมเอาคลิปนี้ออกเนี่ย หน้าตาของคลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปธรรมดาแบบนี้นะครับผมก็คือเป็นคลิปอูฐเดินธรรมดาเนาะอันนี้คือคลิปที่ผมต้องการเอาอูฐเนี่ยเอาอูฐอันเนี้ยคลิปอูฐอันเนี้ยเอามาใส่ไว้ ตรงคลิปที่ผมเดินออกไปตรงนี้นะครับผมตรงทะเลทรายเนาะทีนี้ ผมก็ลากเหมือนเดิมครับลากมาวางซ้อนกันปึ้งโอเคพอเราวางซ้อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นคลิปด้านบนเนาะ คลิปด้านบนแล้วก็คลิปด้านล่างนะครับคลิปด้านล่างก็จะเป็นคลิปที่ผมเดินไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมคลิกไปที่คลิปด้านบนนะคลิปรูปอูฐนะครับจากนั้นไปที่ตรง Effect Control เหมือนเดิมนะ Effect Control นะครับแล้วก็ไปที่ตรง Blend Mode นะครับผม จากนั้นตรง blend mode เนี่ยก็เปลี่ยนจาก normal นะครับเป็นสกรีนก็ได้เป็นสกรีนก็ได้เห็นไหมพอเราเปลี่ยนเป็นสกรีนปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นผมเดินไปแล้วก็จะมีอูฐอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ ประมาณแบบนี้ หรือว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนตรง blend mode เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น รูปแบบอื่นก็ได้นะอย่างเช่น overlay ก็จะเป็นแบบนี้overlay ก็สวยดีนะครับ หรือว่าเป็น soft light ก็จะอย่างนี้ hard light ก็จะอย่างนี้ ก็ลองเลือกดูตามความชอบของตัวเองได้เลยนะครับสำหรับ ตัว blend mode ตรงนี้เนาะมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับผมแค่นี้เอง เดี๋ยวลองดู <laughs> อันนี้ก็แปลกๆ DY นะครับ โอเคก็ผมจะใช้เป็น overlay แล้วกันเนาะ แค่นี้เองเราก็จะได้คลิป การ overlay ง่ายๆนะครับผม overlay คลิปซ้อนกันด้านบนด้านล่างเนาะทั้ง ใช้สำหรับคลิปธรรมดาแล้วก็ใช้สำหรับการเปลี่ยน transition นะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับ
โอเคครับผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันทุกคนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอเนี้ยก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทักมาใน LINE แอดก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครกำลังสนใจคอร์สตัดต่อเนี่ยมีทั้ง Final Cut Pro แล้วก็ Premiere Pro เนาะก็เข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เพิ่งอัปเดตเนื้อหาเข้าไปตอนนี้ก็มีอยู่ 30 กว่าบทแล้วนะครับผมก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเป็นการเรียนการสอนผ่านทาง Facebook นะครับสามารถที่จะ ดูย้อนหลังดูออนไลน์ได้ตลอดชีวิตนะครับผมก็ในกลุ่มก็จะมีเพื่อนๆสมาชิกสามารถที่จะพูดคุยและเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้นะครับผมโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันเสมอมานะครับผมขอบคุณเพื่อนๆจริงๆครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ